สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้ได้ดูข่าว ได้ยินข่าวบอกว่า มีอำนาจเก่าครับ ที่จะมาล้มรัฐบาล มีการเตือนมาแล้วครับ ก็ต้องลองดูนะครับ ลองวัดดู ว่าไอ้ใครหน้าไหนครับ ทำไมมันจะเก่งกาจแท้ครับ มันไม่ไปผุดไปกดไปเกิดเลยหรือไง ต้องเวียนว่ายตายเกิด หวงอำนาจ ไม่ปล่อยวาง อย่างนั้นสิ ก็ต้องดูแล้วครับว่าสถานการณ์ทุกวันนี้ครับ มันจะมีนักวิชาการต่างๆออกมาครับ เป็นขบวนการ เป็นเหล่าเป็นก๊กกับ เป็นฝูง ต้องเรียกเป็นฝูง ออกมาที่คอยจะขย้ำรัฐบาลอยู่ครับ พี่น้องประชาชนก็ต้องดูไว้ครับ ว่าไอ้พวกนี้ครับ มันเป็นหมาล่าเนื้อครับ เมื่อเจ้าของมันปล่อยออกมาแล้ว มันฟัดไม่เลือกหน้า เห็นไหมครับ ขู่กำรามอยู่ตลอดเวลา จะเอาพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเข้าคุก จะลามไปถึงนายกรัฐมนตรี ซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับ มันเอาถึงขนาดนั้นครับ วิพากษ์วิจารณ์ครับ ตีความกฎหมาย ตีกฎเกณฑ์ของประเทศชาติครับ ผิดแปลกแตกต่างไปครับ เพราะว่ามันเอาความคิดของมันเป็นใหญ่ครับ มันต้องตีต้องเข้าข้างตัวเองครับ ทั้งที่ไม่เกี่ยวอะไรเลยครับ จะเอาคนนั้นเอาคนนี้เข้าคุก ตามอำเภอใจครับ ไม่ได้สนใจแล้วครับว่าศาลอยู่ตรงไหน ผู้ที่ตัดสินเนี่ย เขาคิดยังไงครับ แต่ไอ้พวกนี้ครับ ตั้งตัวเป็นศาลเตี้ย อยู่ต่อหน้าสื่อครับ ตัดสินคนนั้นคนนี้จะเข้าคุก 7 ปี 8 ปี เวลาเขาอยู่นอกประเทศก็กวักมือให้เข้ามาต่อสู้ เวลาเขาอยู่ในประเทศก็บอกว่าเป็นพิษเป็นภัยต่อประเทศชาติ คือพวกนี้ครับมันช่างตลบตอแหล นะฮะ หาความดีไม่ได้ครับ ที่บอกว่ารักประเทศชาตินักหนา ปกป้องโน่นปกป้องนี่ครับ ดูสิครับ ดูการกระทำของพวกมันครับ ตอนนี้ครับ กำลังจับกลุ่มกันนะ ไอ้นักวิชาการหน้าหมานี่แหละครับ ไม่ขอเอ่ยชื่อกันแล้วกันว่า คือมันไม่ทำอะไรครับ สร้างแต่ความวุ่นวายครับ ป่วนบ้านป่วนเมืองไปเรื่อยครับเอาใช้คำพูดคำจานี่ครับ ใช้วาทกรรมต่างๆนี่แหละ ออกมาพูดต่อหน้าสื่อ เราก็จะได้เห็นแล้วครับหลายตัว องคาพยพพวกนี้แหละครับที่ทำให้บ้านเมืองมันชิบหายอยู่ตอนนี้ครับ ผมถึงบอกว่ารัฐบาลนี้เขาจะมาแก้ไข ไอ้ชิบหายอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นรัฐบาลเก่าเราทำไว้ ไม่ใช่รัฐบาลใหม่แล้วครับ เห็นไหม กกต.เองปปช.เองครับ แย่ไปตรงไหนเน่าตรงนั้นครับ พร้อมที่จะระเบิด สิ่งที่ไม่คาดหวังเองครับ อย่างหน่วยงานสตง.เองนี่ครับซึ่งเป็นคนตรวจเงินงบประมาณ ใครจะไปใช้อะไรครับไม่ชอบมาพากลจะไปตรวจ ไปสอบ เพื่อจะ ให้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนนี่ครับ ได้มาพัฒนาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ แต่ปรากฏว่า บ้านของตัวเองครับตึกของตัวเองแท้ๆครับ กลับพังทลายลงครับ อย่าบอกว่าเป็นน้ำมือของผู้ก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างมันคงไม่ใช่ละครับ คือเชื้อร้ายมันมาจากพวกมึงนั่นแหละ ใครก็แล้วแต่ครับ ยกตัวอย่างอยากจะสร้างบ้านตัวเองเนี่ยครับ เราก็ต้องดูแลครับช่างเขาทำยังไง ช่างเขาเอาปูนมายังไงเขาเอาเหล็กมายังไงเอาไม้มายังไงครับแล้วเขาทำยังไง แต่มึงไม่สนใจเลยครับ มึงถือว่าเงินไม่ใช่ของมึงครับ ใช้ตามอำเภอใจ เก้าอี้ก็ 70,000 80,000 ครับ นั่งเก้าอี้ธรรมดาไม่ได้ครับ ตามตำแหน่งหน้าที่ตามยศถาบรรดาศักดิ์ มันพูดไปโน่นครับ ทั้งที่ว่าตัวเองนี่ครับ เป็นหน่วยงานที่ตรวจสอบคนอื่นครับไม่ให้ใช้เงินฟุ่มเฟือยไม่ใช้เงินไม่เป็นประโยชน์ครับแต่ตัวเองเนี่ยกลับทำซะเองครับ อย่างนี้ มันยิ่งเลวร้ายหนักเข้าไปอีกครับ มันเป็นปีศาจอยู่ในคราบของคนดี คืออันไหนที่จะเผาผลาญอันไหนที่จะผลาญประเทศชาติได้มันทำครับ โดยที่คนอื่นในตรวจสอบมันไม่ได้ นี่คือองค์กรอิสระต่างๆที่มันเกิดขึ้นครับ หลายคนมาเรียกร้องให้รัฐบาลจัดการครับ รัฐบาลเนี่ยเพียงแค่ขยับเท่านั้นแหละครับ เขาปัดร่วงแล้วครับ เพราะอำนาจหน้าที่ต่างๆนะครับเขาผูกโยงกันไว้แล้วเขียนโยงกันไว้แล้วครับ ว่าคนนี้ทำให้เกิดนะ ต้องกลับมาหาคนที่เกิดนี่ทำให้เกิดนี่ครับ มึงจะปลดมึงจะ ยกเลิกยังไงครับกลับมาหาคนเดิมครับมันเกี่ยวพันกันไปหมดครับอีลุงตุงนางไปหมดครับมีคนกลุ่มเดียวครับที่กุมอำนาจประเทศชาติอยู่นี่ครับไม่กี่คนเองครับ ไล่มาจากกกต.ปปช.ศาลรัฐธรรมนูญ สตง.อย่างนี้ครับ ไอตัวอักษรย่อนี่ครับต้องบอกระยำได้ใจจริงๆครับ มันเน่าเหม็นครับมันเปิดเผยให้เราเห็นแล้วว่า องค์กรอิสระต่างๆนี่ครับนี่คือตัวปัญหาครับ ผมเองครับในสมัยที่จัดรายการวิทยุชุมชนอยู่ครับ เราก็ออกมาครับเราเห็นจุดพวกนี้มันมาตั้งนานแล้วครับ มันเพาะบ่มอยู่แล้วมันเป็นหนามครับ อยู่ในส้นตีนของพี่น้องประชาชนนี่ครับ ทำให้ส้นตีนของพี่น้องประชาชนระบมอยู่ทุกวันนี้ครับ องค์กรพวกนี้แหละ องค์กรอิสระนี่แหละครับ แต่เวลานั้นที่เราไปนะครับเสียงเราไม่พอพี่น้องประชาชนยังมองไม่เห็นครับ แต่เราเห็นว่าองค์กรต่างๆนี่ครับมันทำให้บ้านเมืองเสื่อม การพัฒนาประเทศเดินต่อไปไม่ได้ เพราะว่าพวกนี้มันครองอำนาจอยู่ครับมันสามารถแต่งตั้งได้มันสามารถปลดได้ เราไปสอบถาม เราเข้าไปถึงตัวมัน แต่เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ เพราะเราไม่ใช่องค์กรที่ไปตรวจสอบมัน ที่ให้คุณให้โทษมันได้ครับ มันก็เฉยๆครับ มีหนำซ้ำครับพวกเราเองได้โดนคดีอีกด้วยซ้ำไป เนี่ย มันเป็นองค์กรวิเศษครับที่ใครตรวจสอบไม่ได้ มันเป็นคนดีไง แต่อยู่ในคราบมหาโจรเนี่ย ความสกปรกที่มีอยู่ในตัว ที่ไม่ได้เห็นประโยชน์ของประเทศชาตินะครับมันเห็นประโยชน์แต่เฉพาะพวกมันเองครับ จนได้ตั้งใจกันนะ ตั้งใจที่จะโกงประเทศนะ มันเห็นว่าแนวทางแบบนี้ครับ ถ้าพวกเราได้มาเป็นรัฐบาลถ้าพวกเราได้มาเป็นใหญ่ครับ เราจะครองอำนาจจนไปชั่วลูกชั่วหลานครับ ต่อสายสัมพันธ์ วิญญาณปีศาจเนี่ยพวกเราเนี่ยครอบครองได้หมดแล้วครับ มันถึงเกิด ความคิดที่จะฮุบประเทศนะ เห็นไหมฮะ ทำเป็นขบวนการเนี่ยครับ อย่าบอกว่าไม่สำคัญมันสำคัญครับ ขั้นตอนแรกทำยังไง ไปพูดคุยกันยังไงครับ ไปทำความเข้าใจกันยังไง มันทำแผนขึ้นมาหมดเลยครับ ไอ้นี้ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กครับ ขบวนการอย่างนี้ครับมันล้มรัฐบาลได้ครับ ถ้าไม่ใช่พวกมันนะ นักวิชาการอีกกลุ่มหนึ่งครับ ไม่เคยพูดถึงเห็นไหมครับ มารุมกินโต๊ะอยู่ชั้น 14 นี่ครับ ไม่ได้พูดเรื่องอื่นเลยครับ ก็มีอย่างพวกเรานี่ครับ สื่อเล็กๆ พอเป็นปากเป็นเสียง พอกระทุ้ง ให้กับสังคมได้รู้บ้างว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับ มันก็พยายามดึงเรื่องต่างๆเลยครับ ไปชั้น 14 นายกทักษิณจะติดคุก วันสองวันนี้ครับ จะหอบลูกหอบหลานออกนอกประเทศอีกแล้วครับ มันสร้างกระแสแบบนี้ครับ เพื่อจูงใจให้สังคมนะครับไขว้เขว ว่าฝั่งรัฐบาลเองก็เชื่อไม่ได้ นี่คือ IO โดยตรงครับ ที่มันทำจิตวิทยาอยู่ตอนนี้ครับ ถ้าเมื่อไหร่ครับ ประชาชนหลงเชื่อมันเมื่อไหร่ครับ มันจะปลุกระดมนะครับ ทำให้บ้านเมืองปั่นป่วนครับ และอำนาจเก่าๆก็จะกลับมา นี่คือแผนการครั้งแรกนะครับ ถึงได้บอกว่าพวกเราที่ออกมาเนี่ยครับ สื่อเล็กๆ YouTube เล็กๆนี่ครับ พี่น้องประชาชนดูนี่ครับ 40,000 50,000 เนี่ยเขาช่วยกระจายต่อไปครับ มันไม่ได้ทำอย่างอื่นหรอกครับ ตอนนี้แบกปืนออกมาเนี่ยครับ มันจะมีสักคนครับแบกปืนออกมาที่มาข่มขู่พี่น้องประชาชนครับ มันก็ใช้นักวิชาการเนี่ยครับ ออกตามสื่อต่างๆครับ สร้างความเกลียดชังให้กับฝ่ายรัฐบาลก่อนครับ สร้างความเสียหายให้กับรัฐบาลก่อนครับ ถ้าเกิดคนไปหลงเชื่อ คิดว่าแผนนี้มันเป็นเหตุเป็นผลแล้ว มันก็จะเอามวลชนพวกนี้ไปกดดันครับ สร้างความวุ่นวายในบ้านเมืองครับ และอำนาจเก่าก็จะหยิบยกพวกนี้ครับ ขึ้นมาเพื่อจะมายึดอำนาจรัฐประหาร แค่นั้นเองครับ ถึงได้บอกว่า แผนการที่จะยึดประเทศนะครับ เขาต้องเริ่มจากสื่อก่อน สื่อพวกไหนครับ สื่อที่ตั้งตนขึ้นมาครับ ที่เห็นต่างจากรัฐบาลครับ วันๆไม่ทำอะไรครับ สามมื้อเหมือนทานข้าวเลยครับ ก่นด่ารัฐบาล ก่นด่าผู้บริหารครับ ติทุกเรื่องครับ จากส้นตีนยันเส้นผม นี่คือขบวนการนะครับ ที่หลายคนบอกว่าหนุ่มเสลภูมิวิพากษ์วิจารณ์หน่อยสิ ตอนนี้เขาบอกว่าอำนาจเก่าจะมาล้มล้างอำนาจใหม่ครับ ผมบอกว่ามันไม่ง่ายหรอกครับ เพราะสื่อทุกวันนี้ครับ มันอยู่ทุกหัวระแหงครับ มันอยู่ที่เราจะเสพอะไร เราอย่าไปเผลอกับมันนะครับ ไอ้พวกนี้มันร้ายครับ พยายามที่จะมอมเมา พยายามที่จะวิพากษ์วิจารณ์ครับ ใส่ร้ายป้ายสีรัฐบาล ใส่ร้ายป้ายสีคนที่จะเป็นคนที่จะมาบริหารประเทศชาติครับ ให้คนหลงเชื่อก่อน ที่ไปพูดกันในสภาผู้แทนราษฎรว่า IO IO เนี่ยครับ ไอ้พวกนี้แหละตัวร้ายครับ มันไม่ได้มองว่าคนอื่นทำได้นะ มันมองความพอใจของมันครับว่ามันชอบใคร ไอ้คนที่มันชอบเนี่ยครับ จะมีเบื้องหลังยังไงกูไม่สนใจ กูรับได้ กูอยู่กับมันได้ครับ มันจะเน่าจะเหม็นยังไงกูก็ทนได้ครับ แต่ถ้าคนไม่ชอบ กูมีอคติกับไอ้คนนี้ครับกูจะเล่นมึงถึงตาย กูจะเล่นมึงอยู่ทุกวันครับ ไม่เคยหยุดหย่อนเห็นไหมครับ ตั้งแต่นายกทักษิณนี่ครับออกจากเรือนจำมาออกจากโรงพยาบาลตำรวจมาครับ มันหยุดที่ไหนล่ะครับ ประเด็นต่างๆที่มันค่อนแคะมาครับมันเป็นประเด็นเก่าๆทั้งนั้นครับอย่าง MOU 44 อย่างเงี้ย มันมาจากสมัยไหนครับ และล่าสุดนี่ครับ ที่ต่อว่าบอกว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ อย่างรองนายกภูมิธรรมเนี่ยครับสั่งถอนทหาร ท่านภูมิธรรมบอกไม่ได้สั่งครับเป็นหน้าที่ของทหารที่เขาดูแลอยู่แล้วครับ รับรองว่าไม่เสียดินแดนครับ นี่ฮะ จิตวิทยาไหมครับ IO ไหมครับ ตกลงใครล่ะครับ รัฐบาลเขาก็แถลงมาแล้วครับ มันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เขาครับดูแล เขตแดนต่างๆครับ รัฐมนตรีก็จริงอยู่ครับ เขาปฏิเสธมาแล้วว่าเขาไม่ได้สั่งถอยครับ เป็นการพูดคุยของกองทัพครับ เห็นไหม ความจริงมันเกิดมาครับแต่จะรับหรือไม่รับเท่านั้นครับแต่มีพวกเขาเรียกว่า ไฮยีน่าครับ หิวเหยื่อ ต้องการที่จะฟัด ต้องการที่จะกัดครับ ให้ตายไปข้างหนึ่งครับ เพื่อจะได้ประโยชน์ครับเอาเนื้อมากิน พวกนี้นะ ที่ผมบอกว่าไอ้พันธมิตรเฟส 2เนี่ยครับ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย หนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวยังไม่ทันเลยครับ ไอ้พวกนี้เล่นแต่ละประเด็นประเด็นตื่นขึ้นมามันจะเล่นอะไร มันจะพูดเรื่องอะไรครับ นักข่าวยังตามมันไม่ทันเลยครับ คือมัน โยนเข้าทุกจุดครับโยนเข้าทุกเรื่องครับ จนกว่าจะประสบผลฮะ แต่พูดตามตรงแล้วการต่อสู้นะครับมันต้องมีเป้าหมาย แต่พวกนี้ไม่มีเป้าหมายนะครับมันโยนไปก่อนครับ เรื่องอะไรที่มันจะเกิดครับ เรื่องอะไรที่มันปลุกระดมได้ครับ ตรงนี้ต่างหากแหละครับที่บ้านเมืองของเราวุ่นวายอยู่ตอนนี้ครับ การบริหารงานไม่วุ่นวายนะครับข้าราชการเขาก็ทำงานไป เขาไม่ได้วุ่นวายครับ แต่ที่วุ่นวายจริงๆไอ้พวกหน้าหมาพวกนี้ครับ พวกสันดานชั่วพวกนี้ครับ ที่ออกมาก่นด่ารัฐบาลอยู่ตอนนี้ครับ พากันแห่ไปโน่นพากันแห่ไปนี่ครับ และสร้างวาทกรรม แม้กระทั่งนักวิชาการเองครับ ที่รวมหัวกันนี่นะ นี่คือการเริ่มต้นครับ แต่พี่น้องต้องรู้ทันครับ ว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ครับ มันกำลังปลุกปั่นอะไรอยู่ ต้องรู้ทันมันจริงๆครับ ว่าพวกนี้มันแยบยลครับ หนึ่งครับ ไอ้พวกนี้อยู่ในหน้าสื่ออยู่แล้ว มันต้องใช้โมเดลพวกนี้ครับ ไว้ปลุกปั่นครับพูดไปแล้วครับ มีคนหลงเชื่อ มีคนคล้อยตาม นี่คือจิตวิทยาอย่างหนึ่งครับ ที่มันทำเริ่มทำแต่เราเองครับ อย่างสื่อเล็กๆอย่างพวกผมนี่ครับ ที่กำลังออกมาครับ โต้กับพวกมันอยู่ตอนนี้ครับ เราต้องรู้ทันมันนะฮะ ท่านถามมาผมตอบแล้วให้แล้วครับ มันมีอยู่แล้วครับ มันไม่ได้หยุดได้หย่อนหรอกครับกระบวนการที่จะล้มรัฐบาล มันจ้องอยู่ทุกวัน มันคิดแผนอยู่ทุกวันครับ แต่จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่มวลชนต่างหากนะครับ อย่าหลงเป็นเหยื่อมัน ก็ฝากไว้ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ